วันนี้นะคะ อาจารย์แพทจะมาพูดถึงตัวเลขคู่เบิ้ลค่ะ ไม่ว่าจะเป็น ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง สอง สอง สาม สาม สี่ สี่ เลขคู่เบิ้ลสองตัวแบบนี้นะคะ จะมีความหมายอย่างไรบ้างถ้าอยู่ในเบอร์โทรศัพท์ของเรานะคะ ก่อนจะไปฟังนะคะ ช่วยกดหัวใจ กดเพิ่มเพื่อน กดติดตาม กดแชร์ กด save save กดแชร์ไปให้เพื่อนได้เลยนะคะ และไปฟังกันเลยค่ะ เรามาเริ่มต้นที่ตัวเลขคู่ศูนย์ศูนย์นะคะ เลขคู่ศูนย์ศูนย์เนี่ยก็คือเลขมฤตยูศูนย์ศูนย์เนี่ยก็คือรักอิสระมากๆ คือไม่ค่อยอดทนต่องาน ไม่ค่อยทำงานประจำ อยากจะทำงานให้เสร็จๆแล้วก็ รีบไปพักผ่อนนะคะ ชอบท่องเที่ยวมากๆเลย รักอิสระมาก ไม่เชื่อฟังใคร ไม่ชอบให้ใครมาบังคับ ไม่ชอบให้ใครมาบงการ ทำอะไรตามใจตัวเอง ดำเนินชีวิตไปแบบไม่มีระเบียบแบบแผนอะไรนะคะ เป็นคนที่ใช้ชีวิตแบบ slow life สุดๆเลยนะคะ ต่อไปเป็นคู่เลขหนึ่งหนึ่งค่ะ คู่เลขหนึ่งหนึ่งเนี่ยเป็นคู่ดวงอาทิตย์ค่ะ คือมีความร้อน มีความรุนแรงนะคะ มีความเครียด คือเวลาที่ ไฟอะค่ะคือมีหนึ่งเลขหนึ่งคือพระอาทิตย์ใช่ไหมคะ มีหนึ่งดวงคือร้อนแล้วนี่มีสองดวง คือมีความร้อนสูงมากแล้วไม่ยอมใครนะคะ ลองสังเกตถ้าใครมีคู่เลขหนึ่งหนึ่งอยู่ในเบอร์โทรศัพท์นี้นะคะ จะเป็นปวดหัวไมเกรนนะคะ นอนไม่หลับ มีความเครียดหรือปวดตาได้ด้วยนะคะ ลองสังเกตดูนะคะ ว่าเป็นหรือเปล่า ต่อไปนะคะ มาต่อที่คู่เลขสองสองค่ะ เลขสองคือเลขดาวจันทร์นะคะ คือความอ่อนโยนอ่อนหวานเลขผู้หญิงนะคะ คือมีหนึ่งเลขเนี่ยคืออ่อนโยนอ่อนหวาน พอมีสองเลขเนี่ยคืออ่อนโยนมาก อ่อนหวานมาก โลเลนะคะ เซนซิทีฟ แล้วก็มีความมีความเป็นดราม่านะคะ ถ้าผู้ชายใช้ เลขสองตัวนี้จะหมายถึงตัดสินใจไม่เฉียบคม เวลาที่จะต้องทำอะไรเนี่ยคือก็ต้องถามคนอื่นไม่สามารถตัดสินใจด้วยตัวเองได้นะคะ ต่อไปไปต่อที่คู่เลขสามสามค่ะ เลขสามคือเลขนักสู้นักรบความรวดเร็ว การทำอะไรที่ไม่พักเป็นคู่ธาตุลมนะคะ แล้วถ้ามีลมอยู่สอง สองลมก็คือวิ่งวุ่นวิ่งหมุนตลอดนะคะ หรือว่าเป็นเลขของนักกีฬานักสู้อย่างเงี้ย พอมาอยู่ด้วยกันมึงถึงมีอาการแบบว่า นึกจะทำก็ทำ นึกจะไม่ทำก็ไม่ทำเลย แล้วบางทีก็คือขี้เกียจไปเลย คือไม่ได้ จดจ่อจะทำงานก็ฉันไม่อยากทำ บางครั้งก็คือทำอะไรรวดเร็วแบบไม่คิดหน้าไม่คิดหลัง ลงมือทำเลย ทำอะไรแบบตามใจตัวเองสุดๆนะคะ ไปต่อที่เลขคู่สี่สี่ค่ะ สี่สี่คือเลขดาวพุธการพูดการเจรจาการติดต่อสื่อสาร บางคนที่มีพูดเก่งมาก พูดเจือยแจ้วไม่หยุด พูดสรรหาคำมาพูดคือบางครั้งก็หาสาระไม่ได้ แต่คนบางคนมีเลขสี่สี่ในเบอร์โทรศัพท์ คือไม่อยากพูด ไม่อยากพูดอะไรเลย คือฉันอยากจะพูดน้อยๆ เหมือนกลัวดอกพิกุลจะร่วงออกจากปาก รู้จักดอกพิกุลไหมคะ คนแก่ก็จะใช้กันนะคะ ต่อไปเป็นคู่เลขห้าค่ะ เลขห้าคือเลขสติปัญญา เลขผู้หลักผู้ใหญ่ เลขความนิ่ง เลขของความครุ่นคิด มีหนึ่งเลขโอเค แต่ถ้ามีเลขห้าสองตัวก็คือคิด คิด ย้ำคิด ย้ำทำ ตัดสินใจไม่ได้ คิดแล้วคิดอีก จะซื้อของก็คือ โอ้ มันประหยัดไหมนะ โอ้ มันดีมากเลย โอ้ ฉันคิดว่าฉันต้องซื้อ เอ๊ะ ฉันว่าฉันไม่ควรจะซื้อ ฉันควรจะเก็บเงินเอาไว้ก่อน เดี๋ยวรอรอบหน้า เอ๊ะ ฉันควรจะต้องซื้อมา เพราะซีซั่นนี้มันเข้ามาแล้ว คือเนี้ยค่ะ ย้ำคิดย้ำทำ ตัดสินใจไม่ได้นะคะ ก็คือเขาคิดเยอะ เพราะเขาต้องการความรอบคอบเป็นคู่ธาตุดินนะคะ ดินกับดินมันหนักแน่นมันไม่ออกเลยนะคะ ต่อไปเป็นคู่เลขหกค่ะ เลขหกคือเลขดาวศุกร์นะคะ คือความบันเทิง เริงรม มีความสุขมาก ไม่ว่าจะเป็นเรื่อง เรื่องอะไรก็แล้วแต่นะคะ เรื่องการท่องเที่ยว ชอบการท่องเที่ยวก็เที่ยว เที่ยว เที่ยว ชอบการกินก็ enjoy eating กิน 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 อ่า ชอบเงินก็ใช้เงินจับจ่ายใช้สอย คือมันเยอะค่ะ มันเยอะมากจนแบบเอาแต่ใจตัวเอง ทำตามใจตัวเอง มีความสุข เหมือนแบบชีวิตนี้ฉันไม่ต้องการอะไรแล้ว ฉันหาเงินมาได้ ฉันก็ต้องเปย์ตัวเอง ให้ตัวเอง ไม่ได้เก็บเงิน ไม่รู้จักเก็บเงินค่ะ คือซื้อความสุขอย่างเดียวนะคะ ต่อไปเป็นคู่เลขเจ็ด เลขเจ็ดนะคะ เลขเจ็ดนี่คืออย่างที่เขาบอกว่า อดทนสูง เลขความเครียด ความตะหนี่ถี่เหนียวใช่ไหมคะ แล้วยิ่งมีสองตัวเนี่ยคือเครียดหนักมาก เลขเจ็ดเป็นเลขธาตุไฟ ธาตุไฟนะคะ ก็คือเป็นคนอารมณ์รุนแรง อาจารย์เคยวิเคราะห์ให้บางท่านเนี่ยก็คือทำงานหนักมาก เป็นเหมือนทำงานโรงงานแล้วก็ไม่ได้พักได้ผ่อนเลยนะคะ ต่อไปเป็นคู่เลขแปดค่ะ เลขแปดคือธาตุลม ราหูคือความไม่เหมือนค่ะ เรื่องเงินด้วย เรื่องเงินเรื่องโชคลาภด้วยนะคะ เลขแปดถึงตัวก็คือมีโชคลาภดี สองแปดดี เจ็ดแปดดี แต่พอเจอแปดแปดปุ๊บไม่เหมือนค่ะ เวลาถ้ามีเงินอยู่ เงินก็ไม่เหมือนค่ะ ไม่เหมือนจะมี เวลาไม่มีเงิน เงินก็เข้ามาค่ะ เงินคือหมุน คือมันเป็นเหมือน มันมีเรื่องเงินเข้ามา แล้วเงินก็จ่ายออกไป เงินมันไม่เคยอยู่กับเราค่ะ หมุน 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 หมุนเงิน แล้วบางครั้งก็คือไม่ใช่ได้เรื่องกับตัวเองด้วยนะคะ เป็นเรื่องบุตรหลานและบริวารนำความเดือดร้อนมาให้ ถ้าใครมีเลขแปดมากกว่าหนึ่งตัวในเบอร์นะคะ จะเป็นลักษณะแบบนี้เลยค่ะ ใครมีเลขแปดลองเมนไว้นะคะ ต่อไปนะคะคือเลขเก้า คนรุ่นใหม่เลขดาวเกต หรือเลขดาวสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เลขเหมือนคนมีเซนส์ใช่ไหมคะ เลขนี้เนี่ยก็คือเป็นคนที่ทำอะไรรวดเร็ว งานเทคโนโลยี งานต่างประเทศเงี้ย ได้ทำดีมีความเข้าใจลึกซึ้ง แต่พอเลขเก้าคนเก่งอะค่ะ มีสองตัวเขาเก่งมาก เขาไม่ฟังใคร เขาไม่ฟังใครแล้วโลกส่วนตัวสูง ด้วยนะคะ แล้วก็มีเซนส์นี่แหละ มีเซนส์แล้วก็มีแววที่จะ มองเห็นหรือรับรู้ได้ถึงสิ่ง โลกคู่ขนานอีกอีกทางหนึ่งที่ไม่ใช่โลกมนุษย์นะคะ อาจจะเป็นอีกทางด้านหนึ่งหรือว่า ฝักใฝ่หรือว่าคิดค้นหรือว่ามีการศึกษาเกี่ยวกับสิ่งเร้นลับ สิ่งลี้ลับอะไรแบบนี้นะคะ ใครมีเลขคู่ไหนอยู่ลองเม้นไว้นะคะ ว่าเป็นยังไงบ้าง แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ